สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยรายการของผมวันนี้ผมอินเลยครับ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะมาฆ่าบอสกันนะ กับ Mini World อี พี ที่เท่าไหร่เท่าไหร่แล้วไม่รู้ เดี๋ยวเราจะไปป่าดงดิบนะครับ นี่ จะไปตรงนี้ เดี๋ยวเราไปกัน ไปเลย โอเค เราถึงแล้วทุกคน เดี๋ยวเราต้องเออ เอาอันนั้นออกมาแล้วคนเนี่ย ใต้แห่งป่าดงดิบแล้วเราก็คลิก แล้วเราก็รอมันโหลด โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปกัน ซึ่งเดี๋ยวผมก็ต้องกระโดดก่อน เดี๋ยวผมจะตัดแบบ เอ้ย ไม่ตัดเลยนะ ช่วงคาร์บอนนะ เพราะว่า เดี๋ยวมีอะไรให้ให้ดูกันเอาเองนะทุกคนปะ โอเค ได้เวลาตี เอ้ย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  ตาย โอ้ย จึ๊บ เอื้อ ตายอีก โอเค เย้ บอสตัวแรกของเรา โอเค เดี๋ยวเรากลับบ้านก่อนทุกคน เฮ้ยหนาทราย เดี๋ยวเราแวะก่อน <coughs> สวัสดี มาค่ะเถอะ จึ๊บ โอเค ตายแล้ว เดี๋ยวเรากลับต่อ โอเค ถึงบ้านแล้ว เดี๋ยวเราต้องไปครับพวกกันนะทุกคน เนี่ย แล้วก็เดี๋ยวเราเอาขวดไปด้วย มาตักน้ำ <coughs> โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราต้อง ขุดตรงนี้แล้วกันนะทุกคน เดี๋ยวผมจะขุด โอเค แล้วก็ ปลูกแล้วก็ใส่น้ำ แล้วก็ปลูกเมล็ดนะทุกคน โอเค มันน่าจะโตนะทุกคน เดี๋ยวผมขุดตรงนี้อีกหน่อย โอเค สำหรับคลิปนี้ครับผมขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ แล้วก็สวัสดีปีใหม่ด้วย